สวัสดีค่ะฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์จะมา เล่แม่วัวใกล้โคลดนะคะว่าลักษณะใกล้โคลดแม่วัวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ นี่ค่ะตัวนี้แม่วัวชื่ออีขาวนะคะ ใกล้จะโคลดแล้วค่ะนี่เล่พุงค่ะ นี่ค่ะ แม่วัวตัวนี้นะคะให้ลูกมาแล้ว6 ถึง 7ตัวนะคะ เรามาแลกกันเลยนะคะ อันดับแรก สังเกตง่ายๆนะคะ เราจะเล่ เต้านมค่ะ อันดับแรกคือเต้านมของแม่วัวนะคะ เต้านมมันจะตึง เปรียเลยค่ะ นี่ทองมันค่ะใหญ่มากรุนมากเลยค่ะทองนี่ว่าจะได้แควดหรือไม่ค่ะ อันดับสองนะคะ นี่ค่ะช่วงโคนห้างเนี่ยค่ะ <laughs> ไม่ค่อยง่ายทุกจักเต่าใดนะคะ ช่วงโคนห้างมันจะหลุมลงค่ะ เห็นได้ชัดเลยค่ะ อันดับสามนะคะ ก็คืออวัยวะเพศของแม่วัวนะคะ นี่ค่ะ จะเริ่มแบบขยายนะคะ พร้อมที่จะโคลดนะคะ นี่ค่ะไอ้ขาวแม่วัวใกล้โคลดเต็มที่แล้วนะคะ ไม่เกิน2 อาทิตย์โคลดค่ะ ผสมเทียม บรามันนะคะ อันนี้แม่วัวบานนะคะ ผสมเทียมกับพันธุ์บรามันนะคะ ให้ลูกสวยมากค่ะ ทุกตัวลูกออกมาจะสวยงามมากค่ะ ลักษณะแม่วัวใกล้คลอดก็คือ เล่เต้านมนะคะ โคนหางมันจะหลุม แล้วก็ อวัยวะเพศ แม่วัวนะคะ จะป่องตัวและขยายขึ้นค่ะ สังเกตง่ายๆ ลูกดินนะคะ รุ่นว่าจะได้แฟด นะคะ ตัวนี้ทองใหญ่มากค่ะ ผสมเทียมลูกรามันนี่ก็มันจะตัวใหญ่อยู่เลยกันค่ะ แม่ขาวนะคะ แม่ก็งามมากค่ะ นี่บุรียิ้มจังนี่ ยิ้มอะไร แม่งัวใกล้คลอดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกาให้จะโฉบเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำนุ่มก็ออกนะคะ ใกล้คลอดเต็มที่แล้วค่ะตัวนี้ คอยลุ้นนะคะว่าจะเป็นเพศผู้หรือเมียค่ะ ลักษณะแม่วัวโครงสร้างใหญ่สวยงามมากค่ะ เป็นแม่พันธุ์ในฟาร์มนะคะ ให้ลูกออกมาสวยๆค่ะ แลค่ะทอง ทองใหญ่มากค่ะ โคนหางลุ่มเต็มที่เหมือนกันเลยค่ะนี่ ลูกวัวกลับหัวแล้วนะคะ ทองค่ะ ฝากฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ผู้ชมผู้ฟังด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ด้วยค่ะ วันนี้ก็มาบอกลักษณะวัวใกล้คลอดนะคะ ว่าเราจะสังเกตยังไงได้บ้างนะคะ ว่าแม่วัวจะใกล้คลอดมีอะไรบ้างที่เราจะรู้ก่อนหน้าแม่วัวจะเกิดนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ